بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความรักความเมตตาปราณีความจำเริญฮิดายะห์ทางนำได้โปรดประสบกับท่านผู้มีอีมาน และมีศรัทธาในอัลลอฮ์ที่รักและเคารพทุกท่าน พี่น้องที่รักเราเดือนผ่านเดือนรอมฎอนอันประเสริฐกันมาแล้ว นะครับทุกคนก็อยากจะมีภาคผลบุญที่มากมาย ก็ขออัลลอฮ์ได้รับอามันคุณงามความดีของเราในเดือนรอมฎอนกันทุกคน ตะกบัลลอฮุมินนาวะมินกุมญะมีอา ขออัลลอฮ์ได้รับอามันคุณงามความดีของเราในเดือนรอมฎอนกันทุกคน ขอให้เราได้ถูกปลดปล่อยจากการเป็น ชาวนรก กลับกลายไปเป็นชาวสวรรค์กันทุกคน ทุกคนนั้นถือศีลอดมาเดือนหนึ่งเดือนรอมฎอน ถือศีลอดเดือนรอมฎอนมาหนึ่งเดือนเต็มนะครับ แต่ทุกคนก็อยากจะมีผลบุญมากมาย อยากจะบอกท่านผู้ชมว่า จะเอาไหมถ้าอยากจะบอกว่า <coughs> เรา ถือศีลอดเพียงไม่กี่วันนะครับแต่มีผลบุญเท่ากับ หนึ่งปี ท่านสนใจไหม นะครับท่านผู้ชมสนใจไหมครับว่าถือศีลอดเพียงไม่กี่วันนะครับแต่จะมีผลของการถือศีลอดเนี่ยเท่ากับการถือศีลอดหนึ่งปี ถ้าท่านต้องการนะครับ ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็มีข่าวดีมาบอกกับท่านผู้ชม ข่าวดีอะไรครับท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่า มันซอมารอมฎอนใครถือศีลอดรอมฎอนหนึ่งเดือน นะครับ ซุมมาอัตบะฮูซิตตันมินชาวาลิน หลังจากนั้นก็ บวชในเดือนถือศีลอดในเดือนชาวาลไปอีกหกวัน แล้วเป็นไง กานากาซิยามิดดาริเท่ากับการถือศีลอดหนึ่งปี อัลลอฮุอักบัรนี่คือข่าวดีที่อัลลอฮฺตะอาลาให้รอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาบอกว่าการถือศีลอดในชาวาลหกวันเท่ากับการถือศีลอดหนึ่งปี ครับหมายความว่าใครถือศีลอดเดือนรอมฎอนหนึ่งเดือนนะครับแล้วหลังจากนั้นก็ตามด้วยกับถือศีลอดในเดือนชาวาลอีกหกวันเท่ากับหนึ่งปี แต่ไม่ได้หมายความว่าเดือนรอมฎอนไม่ถือศีลอดเลยนะครับแล้วก็มาถือศีลอดเดือนชาวาลหกวันจะได้ผลบุญหนึ่งปีไม่ใช่นะครับอันนั้นก็ง่ายเกินไปนะครับ ตัวที่จะอธิบายเรื่องตรงนี้นะครับมีหะดีษของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้บอกว่า ซิยามุชะฮริรอมฎอนบิอัชเราะติอัชฮุริน นะการถือศีลอดในเดือนรอมฎอนเนี่ยนะครับเท่ากับถือศีลอดบิอัชเราะติอัชฮุริน เท่ากับ ถือศีลอดสิบเดือน เห็นไหมครับ วะซิยามุซิตตะติอายามินบะดะฮู และการถือศีลอดนะครับ อีกหกวันหลังจากนั้นก็คือในเดือนอะไร ชาวาล บิชะฮรอยนี่เท่ากับถือศีลอด อีกเท่าไหร่อีกสองเดือน ฟะซากฟะซากะซิยามุซานาตุนนะครับ ดังนั้นมันก็เท่ากับเขาถือศีลอดอะไรหนึ่งปี ง่ายๆเลยนะครับรอซูลบอกชัดเจนก็คือ ถือศีลอดเดือนรอมฎอนเนี่ยนะครับ สามสิบวันเนี่ยนะครับเท่ากับถือศีลอดสิบเดือน นะครับ แล้วก็ถือศีลอดอีกหกวันเท่ากับถืออีกสองเดือน เพราะฉะนั้นก็เท่ากับการถือศีลอดเท่าไหร่หนึ่งปี ตรงนี้นะครับชัดเจนครับท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่ามันจาบิลฮัสนะติฟะละฮูอัชรุอัมซาลิฮา ใครทำหนึ่งความดีเท่ากับได้สิบ นะฮะ ก็หมายความว่า ถือศีลอดเนี่ยสิบวันนะครับ อ่าคือ คือถือศีลอดหนึ่งเดือนเท่ากับอะไรเท่ากับสิบเดือนนะครับ วะมันจาบิสซัยอะติฟะลาตุจซา อิลลาบิมิสลิฮาใครทำชั่วหนึ่งก็ได้หนึ่งเท่านั้นเองนะครับ วะฮุมลายุซลามูนและพวกเขาเหล่านั้นก็จะไม่ถูกอาธรรมเป็นเด็ดขาด ครับเพราะฉะนั้นวันนี้บทความที่เราได้คุยกันวันนี้ก็คือว่าการถือศีลอดเดือนรอมฎอนหนึ่งเดือน แล้วตามด้วยกะชาวาลอีกหกวันเท่ากับถือศีลอดหนึ่งปี แต่ไม่ได้หมายความว่าคุณไม่ถือศีลอดในเดือนรอมฎอนเลย แล้วก็จะมาถือศีลอดในชาวาลแค่หกวันจะได้ผลบุญเท่ากับหนึ่งปีไม่ใช่นะครับเป็นไปไม่ได้ หรืออีกในหนึ่งรอซูลก็ได้อธิบายว่าถ้า ถือศีลอดในเดือนรอมฎอนเนี่ยนะครับ เท่ากับ ถือศีลอดสิบเดือนนะครับสิบเดือนนะครับ แล้วก็ถือศีลอดอีกหกวัน เท่ากับอะไรอีกสองเดือนก็เป็นสิบสองเดือน ครับเพราะฉะนั้นขอแสดงความดีใจกับพวกเราทุกคนนะครับที่ได้ถือศีลอดในเดือนชาวาลอีกหกวันจะเท่ากับท่านเนี่ยถือศีลอดครบหนึ่งปี นะครับเมื่อเราถือศีลอดทั้งปีแล้วเนี่ยนะครับ แน่นอนเหลือเกินอัลลอฮฺตะอาลาก็จะอภัยโทษให้กับเรา แล้วเราก็น่าเราก็จะได้เป็นชาวสวรรค์ญันนะห์ของอัลลอฮฺสุดท้ายนี้ขอให้พวกเรานั้นได้เป็นชาวสวรรค์ญันนะห์ของอัลลอฮฺกันทุกคนวะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์